สวัสดีเพื่อนๆชาว FC Mobile ทุกท่านนะครับ ก็สำหรับคลิปการเล่าข่าวเกี่ยวกับกิจกรรม Team of the Year คลิปนี้เนี่ยจะเป็นการรวมหลายๆข่าวไว้ในคลิปเดียวกันนะครับ ซึ่งหลายๆ เอ้ยซึ่งข่าวส่วนใหญ่เนี่ยผมลงไว้ในเพจ Facebook ของช่องเราไว้แล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรฝากไปกดติดตามกันด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันทำคลิปไม่ทันก็ลงเป็นรูปจะไวกว่านะครับ เพื่อให้มันทันข่าวสารนะเพื่อนๆมาเรื่องของข่าวแรกเนี่ยคือเพื่อนๆน่าจะได้เห็นกันแล้วว่าไอ้ Best เอ็กซ์ ไอ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นตัวจริงของ Ultimate Team of the Year เนี่ยมีใครบ้างนะครับ ก็พวกดอนนารุม่า ฟานได ซาลิบา กุนเด้ นูโนเมนเดส ไลส์ วิตินยา เปดี้ เดมเบเล่ ฮาแลนด์ แล้วก็เอ็มบัปเป้นะครับ ที่สำคัญเนี่ยไม่ใช่นักเตะ สิบเอ็ด คนนี้ครับ แต่ว่าเป็นนักเตะคนที่ สิบสอง ซึ่งมาจากผลโหวตของเอ่อไม่รู้ของใคร แต่ว่าเมื่อเมื่อก่อนไอ้ไม่ใช่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นโรนัลโดนะครับ ซึ่งผมก็ลงคลิปลงข่าวว่าเป็นคริสเตียโนโรนัลโดไปแต่ว่าวันนี้ออกมาแล้วซึ่งไม่ใช่โรนัลโดนะครับ นักเตะคนที่ สิบสอง ที่จะมาเนี่ยจะเป็นลาฟินยาครับ ผู้ที่ถูกขโมยทุกรางวัลส่วนตัวไปในปีที่แล้วนะครับ ก็ลาฟินยามาเนี่ยผมโอเคมากเลย เพราะว่าตัวลาฟินยาเราก็ลงรีวิวไว้แล้วนะครับ ซึ่งลาฟินยามันเล่นสนุกมากจริงๆนะเพื่อนๆ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเห็นชื่อลาฟินยาไหมครับ ถ้าเกิดดีไซน์มาเป็นแบบนี้มันจะเป็นลายเซ็นของลาฟินยานะ โอ้ยการ์ดลายเซ็นทำถึงมากนะครับ เกมเกมที่เรารักรัก อี เอ เหลือเกิน เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะมาเป็นรูปแบบไหนนะ นักเตะคนที่ สิบสอง นะครับ ข่าวต่อมาครับ เป็นข่าวการใช้วัตถุดิบในการแลกเป็นร่าง Ultimate Team of the Year หรือว่าเปลี่ยนนักเตะธรรมดาให้กลายเป็นร่าง Pro Max นะครับ <laughs> ก็ตอนแรกเนี่ยสงสัยกันว่ามันจะใช้ยากขนาดไหนนะครับ แต่ว่าที่เห็นออกมาตอนนี้ผมว่าไม่ได้ยากหรอกที่ยากคือ คุณต้องไปหาร่างเวอร์ชันร่างต้นของเขาให้ได้ก่อนนะครับ อันนี้ที่ยากนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่มีนะเดมเบเล่กับเอ็มบัปเป้นะ โอ วี อาร์ ที่ต้องใช้นะครับ หนึ่งร้อยสิบสาม Team of the Year Card แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบห้า Team of the Year Card นะครับ อันนี้เป็นวัตถุดิบเสริมนะครับ วัตถุดิบหลักก็อย่างที่เห็นกันว่าจะต้องไปหาร่างต้นของเขาให้ได้ และที่สำคัญคุณจะต้องตี rank ให้เป็นเม็ดแดงขึ้นไปนะครับ อันนี้แหละที่รู้สึกว่าจะตำพริกละลายแม่น้ำหรือเปล่า เพราะว่าเผื่อไปเปลี่ยนเป็นร่าง Pro Max มาแล้ว เอ ไอ เหมือนเดิม เล่นเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเออแต่ไม่ขนาดนั้นหรอกผมเชื่อว่าร่าง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด Ultimate Team of the Year น่าจะเก่งกว่าร่างธรรมดามากนะครับ ถึง โอ วี อาร์ จะเท่ากันก็เถอะนะเพื่อนๆ ประมาณนี้ครับ ส่วนรายชื่อของ Team of the Year Ultimate Team of the Year เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าโรนัลโดไม่มีนะครับ เป็นลาฟินยานะครับ ตอนที่เป็นโรนัลโดเนี่ยน่าจะเป็นข่าวคาดเดาซะมากกว่านะครับ ผมคิดว่าเป็น Official ซะอีกนะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับข่าวที่สอง มาต่อกันที่ข่าวที่สามเลยครับ ข่าวที่สามเนี่ยจะเป็น Team of the Year Box นะครับ ก็สัปดาห์แรกเนี่ยเราเห็นกันแล้วว่าเป็นมาเซโลมานะครับ เราจะมาดูสัปดาห์ที่สอง สาม สี่ กันว่ามีใครกันบ้าง แล้วก็ที่สำคัญ ไอตัวของ box Team of the Year Box ในสัปดาห์ที่สองเนี่ยจะเข้าในวันเสาร์หรือว่าวันที่คลิปลงนี่นะครับ สัปดาห์ที่สองเนี่ยเขาบอกกันว่าเป็นเอ็ดวินฟานเดอร์ซา โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับสำหรับคนที่รอ โอ วี อาร์ เอ้ยรอเอ็ดวินฟานเดอร์ซาเนี่ยก็มาแล้วนะครับ แต่ว่าคุณอาจจะต้องลงทุนหรือว่าคุณอาจจะต้องใช้ดวงสักนิดนึงในการหาประตูที่เหนียวที่สุดรายนี้นะครับ เอ่อแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ตอนแรกเนี่ย box เนี่ยเขาคาดการณ์กันว่า box หนึ่งจะเป็นมาเซโล box สองเป็นเอ็ดวินฟานเดอร์ซา box สามเป็นมาโกฟานบาเทนและ box ที่สี่เนี่ยเป็นลูซิโอ เพียงแต่ว่าคุณซาพูลิสเนี่ยเขามา เหมือนว่าเขาได้ฐานข้อมูลมาใหม่ครับ ซึ่งสิ่งที่มันปรับเปลี่ยนไปเนี่ยคือสัปดาห์ที่สาม จริงๆแล้วเขาบอกว่าจะเป็นมาโกฟานบาเทนแต่ว่า เปลี่ยนเป็นอิบราฮิโมวิชนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันไปสัปดาห์ต่อสัปดาห์ แต่ว่าสัปดาห์ที่สองเนี่ยเป็นเอ็ดวินฟานเดอร์ซาแน่นอนนะครับ